ขอเงินหลายๆอบจยังบอกกันคณะกรรมการไป
ไม่ท่านนายกจะบอกเพราะว่าท่านรองผู้ว่าเราอยาก
ประมาณพศ 2567 ซึ่งจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2567 ณ สวนเฉลิมพระเกียรติใต้อ่างเก็บน้ำห้วยสายนาเวียง ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับและหลังจากนั้นครับจะเป็นหัวข้อการดำเนินงาน การบริหารจัดการในพื้นที่ของอำเภอเขาวงครับ โดยท่านโกศล
เหยากาฬสินธุ์การเสียงกองร่องคำนะครับ นี่คือที่ได้รับการขึ้นบัญชีชาติครับ นอกจากนี้ก็ยังมีวิถีชีวิตนะครับของชาวผู้ไทยเมนูอาหารคาวครับสวาไก่นะครับ เป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นครับ นอกจากนี้ครับ ในรายการมรดกภูมิปัญญา มีการประกาศจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็ยังมีการฟ้อนผู้ไทยกาฬสินธุ์ฟ้อนละครผู้ไทย กระหยังหรือกระหม่องนะครับของชาวผู้ไทย มาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในวันที่ 13-17 กันยายน 2567 นี้ครับ โอเคครับ ขอกดไลค์หนึ่งภาพหน่อยครับ กดไลค์หนึ่งภาพครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จะได้สื่อแสดงถึง ความสำคัญความยิ่งใหญ่ ของความเป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ผมเองขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเราให้ความสำคัญ กับเรื่อง กิจกรรมในลักษณะนี้เนี่ยมาโดยตลอด โดยเฉพาะในปีตั้งงบประมาณ นะครับได้รับการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อการจัดกิจกรรมเพื่อแสดง ในเรื่องของศักยภาพที่บอกว่าบ้านฉันมีดีเนี่ย นะครับให้ ชาวไทยให้ชาวโลกได้รับรู้เนี่ยนะครับถึง30 กว่าล้าน ประชาชนในพื้นที่มีการ ไกวเปรมีการ อะไรนะ ปั่นได้อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับในขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งก็ หุงหาอาหารนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าที่พวกเราที่เป็นชนคนรุ่นหลังเนี่ยต้องรักษาต้องอนุรักษ์รักษาไว้เท่าชีวิตครับเพื่อที่ได้ส่งต่อไปยังบุตรหลานของเราในภายภาคหน้า เช่นเดียวกันครับงานในความเป็นสากล นะครับนั่นก็คือมีการเชื่อมโยงเครือข่ายของพี่น้อง นะครับจากประเทศเพื่อนบ้าน นะครับทั้งในส่วนของประเทศลาว ประเทศ เวียดนามด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของความเป็นผู้ไทย ในภาคอีสานผมเข้าใจว่างานนี้ 4-5 วันที่จะมีในเดือนหน้าเนี่ย นะครับเราคงไม่ได้มีแต่ผู้ไทย